ก่อนรับชมคลิปนี้ อย่าลืม กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
กลัวไหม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 
คุณไสยปอบลิ้นดำเจอดีตอนออกธุดงค์จอสุรินทร์เรื่องราวและเหตุการณ์นี้เป็นประสบการณ์ตรงสมัยที่คุณพงษ์นั้นบวชเรียนเป็นพระและก็ได้ติดตามพระอาจารย์ออกเดินธุดงค์เมื่อหลายสิบปีก่อนป่ายังมีอยู่เยอะมากไม่เหมือนกับสมัยนี้พงษ์ได้เดินตั้งแต่จังหวัดฉะเชิงเทรามุ่งหน้าไปสู่อีสานเดินแบบไปกันเรื่อยๆค่อยๆไปค่ำไหนก็ปักกลดที่นั่นเดินธุดงค์เป็นเวลาสองเดือนเห็นจะได้จนกระทั่งไปถึงจังหวัดสุรินทร์ในช่วงเวลาค่ำแล้วพระอาจารย์ท่านก็ได้เลือกทำเลปักกลดซึ่งเป็นวัดร้างแห่งหนึ่งพอตกค่ำหลังจากที่พระภิกษุทั้งสองรูปทำวัดสวดมนต์กันเสร็จก็มีผู้ใหญ่บ้านมากับลูกบ้านอีกสี่ห้าคนเข้ามากราบนมัสการพระอาจารย์แล้วก็พูดขึ้นว่านมัสการครับพระอาจารย์ทั้งสองดีเหลือเกินแถวนี้ไม่มีพระมาโปรดญาติโยมชาวบ้านนานมากแล้วเนื่องจากสมัยนั้นทางภาคอีสานวัดจะร้างกันเยอะพระก็ไม่ค่อยจะมีเหมือนสมัยนี้แล้วผู้ใหญ่บ้านก็ถามต่อไปว่าพระอาจารย์นั้นจะมาปักกลดโปรดญาติโยมอยู่สักกี่วันพระอาจารย์ก็ตอบไปว่าถ้าสถานที่และบรรยากาศสงบเหมาะแก่การปฏิบัติธรรมก็จะอยู่สักสองสามวันเนื่องจากเดินธุดงค์มานานมากแล้วก็อยากพักปฏิบัติสักทีผู้ใหญ่บ้านนั้นก็อนุโมทนาสาธุแล้วก็พูดอีกว่าเดี๋ยวผมกลับไปจะให้ลูกบ้านไปป่าวประกาศบอกกับชาวบ้านคนอื่นๆว่ามีพระมาปักกลดโปรดญาติโยมอยู่บริเวณนี้จะได้มาทำบุญใส่บาตรกันว่าแล้วชาวบ้านทั้งหมดก็ขอตัวกราบลากลับไปพระทั้งสองรูปก็ปฏิบัติธรรมกันต่อทั้งนั่งสมาธิแล้วก็เดินจงกรมจนกระทั่งเวลาถึงเที่ยงคืนก็เข้ากลดจำวัดกันเพื่อที่ว่าเมื่อถึงเวลาตีสี่ก็จะต้องตื่นขึ้นมาทำวัดสวดมนต์คืนแรกนั้นก็ผ่านไปไม่มีอะไรเกิดขึ้นจนถึงตีสี่ก็ตื่นขึ้นมาทำวัดสวดมนต์และก็ปฏิบัติกันจนเกือบหกโมงเช้าพระภิกษุทั้งสองรูปก็เตรียมตัวที่จะออกบิณฑบาตแต่ว่าพระอาจารย์นั้นบอกว่าวันนี้ไม่ต้องไปบิณฑบาตหรอกนั่งรออีกสักพัก ชาวบ้านก็จะมาทำบุญที่นี่เองแล้วท่านพระอาจารย์ก็พูดต่อไปว่าท่านจำเอาไว้นะเดี๋ยวตอนที่ชาวบ้านมาทำบุญใส่บาตรเรานั้นท่านจงสังเกตเอาไว้ให้ดีจะมีหญิงวัยกลางคนอยู่สองคนที่จะแต่งตัวไม่เหมือนคนในพื้นที่นี้และกับข้าวที่จะนำมาถวายเรานั้นก็จะไม่เหมือนกับชาวบ้านทั่วไปบริเวณนี้พระองค์ซึ่งตอนนั้นก็บวชได้แค่เดือนเดียวได้แต่รับฟังในสิ่งที่พระอาจารย์นั้นบอกและท่านก็ได้บอกต่อไปว่าถ้าหญิงวัยกลางคนสองคนนี้เขานำข้าวหรือกับข้าวเข้ามาประเคนเราก็ต้องรับนะท่านไม่ว่าเขาจะมาดีหรือว่ามาร้ายเราก็ต้องรับประเคนเอาไว้ก่อนพระองค์ได้ฟังแบบนั้นก็ตกปากรับคำอาจารย์ไปเวลาผ่านไปร่วมเข้าเจ็ดโมงเช้าก็เริ่มมีชาวบ้านทยอยกันหิ้วกระติบบ้างถือปิ่นโตบ้างเข้ามาใส่บาตรสมัยนั้นทางภาคอีสานชาวบ้านส่วนใหญ่จะแต่งตัวคล้ายกันหมดและตามที่พระอาจารย์ได้ให้ข้อสังเกตเอาไว้ว่าจะมีหญิงสองคนที่แต่งกายไม่เหมือนชาวบ้านพระองค์ก็ได้สังเกตเห็นมีผู้หญิงอยู่สองคนซึ่งแต่งกายดูดีมากจากการประมาณอายุไม่น่าจะเกินห้าสิบปีเธอทั้งสองใส่กางเกงผ้าคล้ายกางเกงสแล็กเสื้อยืดคอกลมธรรมดาผิดกับหญิงชาวบ้านคนอื่นๆที่ส่วนใหญ่นุ่งผ้าถุงกันแทบทุกคนดูแล้วเธอทั้งคู่น่าจะเป็นคนที่ท่านพระอาจารย์ได้บอกเอาไว้ก่อนหน้านี้พระองค์ก็ได้แต่เก็บความคิดนี้เอาไว้ในใจเนื่องจากชาวบ้านมากันพร้อมแล้วและผู้ใหญ่บ้านก็เริ่มการอาราธนาศีลเพื่อที่จะรับศีลกันต่อไปพอเสร็จจากการให้ศีลให้พรชาวบ้านกล่าวถวายภัตตาหารเสร็จถึงตอนเข้ามาประเคนข้าวกับข้าวที่ชาวบ้านนำมาใส่บาตรทำบุญกันส่วนใหญ่นั้นก็จะเป็นข้าวเหนียวและปลาที่หาได้ตามท้องนาพอถึงคราวของผู้หญิงสองคนที่แต่งตัวไม่เหมือนคนแถวนี้ได้เข้ามาประเคนกับพระองค์คนหนึ่งเข้าไปประเคนกับพระอาจารย์อีกคนหนึ่งพระองค์ได้สังเกตอาหารที่เธอนำมาถวายนั้นเป็นข้าวสวยธรรมดาที่ยังมีควันขึ้นอยู่เหมือนกับว่าเพิ่งหุงมาใหม่ๆส่วนกับข้าวก็เป็นผัดกะเพราหมูต้มจืดวุ้นเส้นและก็ไก่ทอดกระเทียมซึ่งอาหารนั้นไม่เหมือนกับชาวบ้านคนอื่นเลยแล้วหญิงคนที่ประเคนให้กับพระอาจารย์นั้นก็พูดขึ้นมาว่าพระอาจารย์ไม่ใช่พระพื้นที่นี้คงจะฉันข้าวเหนียวกันไม่ค่อยชินดิฉันก็เลยทำอาหารภาคกลางมาถวายพระอาจารย์ท่านก็ได้ตอบกลับไปว่าอาหารที่ญาติโยมนำมาถวายนั้นอาตมาเป็นพระเลือกฉันไม่ได้หรอกโยมใครประเคนหรือว่าใส่บาตรอะไรมาก็ต้องฉันไปตามนั้นว่าแล้วพระอาจารย์ก็เอ่ยกับชาวบ้านว่าอ้าวโยมทั้งหลายเสร็จแล้วก็มารับพรกันก่อนเลยจะได้ไม่ต้องรอพระฉันเสร็จหลังจากให้พรแล้วญาติโยมทั้งหลายก็ต่างลากลับไป พระอาจารย์ก็เริ่มฉันข้าวแต่ก็ได้พูดขึ้นมาว่าท่านอย่าได้ไปฉันกับข้าวที่สีกาสองคนนั้นนำมาถวายเด็ดขาดพระองค์ก็ถามด้วยความสงสัยว่าทำไมครับพระอาจารย์ท่านก็ตอบว่าคอยดูไปแล้วกันเราจะถ่ายกับข้าวของสีกาสองคนนั้นเอาไว้ในบาตรทำวัดเสร็จท่านก็จงไปดูที่บาตรว่ามีอะไรพระองค์ก็ตอบรับคำพร้อมกับเก็บความสงสัยเอาไว้ในใจแล้วก็นั่งฉันภัตตาหารไปเสร็จแล้วก็เห็นพระอาจารย์เทกับข้าวของสองคนนั้นลงไปในบาตรของพระอาจารย์เองแล้วท่านก็นำเอาไปวางไว้กลางแจ้งตกเย็นถึงเวลาทำวัดสวดมนต์เสร็จเวลาประมาณสักเกือบเกือบจะหนึ่งทุ่มพระองค์ก็ได้เดินไปดูพร้อมกับไฟฉายส่องไปที่บาตรพระองค์ก็ต้องตกใจเป็นอย่างมากเนื่องจากในบาตรของพระอาจารย์ที่เมื่อเช้าเทกับข้าวของหญิงทั้งสองคนนั้นทิ้งไว้โดยที่ตลอดทั้งวันก็ไม่ได้มีใครเดินเข้าไปใกล้ที่บาตรเลยในเวลานี้เต็มไปด้วยเม็ดทรายและตะปูตัวเล็กๆเต็มไปหมดพระองค์นั้นถึงกับอึ้งรีบเดินกลับไปหาพระอาจารย์ที่ตอนนี้กำลังนั่งสมาธิอยู่ในกลดพระองค์นั้นยังไม่ทันได้เอ่ยปากถามอะไรพระอาจารย์ก็กล่าวออกมาก่อนว่าเขาไม่ชอบเรานะท่านเขากลัวว่าเราจะมาทำร้ายหรือว่าทำลายการทำมาหากินของเขาเข้ากลดได้แล้วท่านคืนนี้ไม่ว่าจะได้ยินเสียงอะไรหรือว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นก็ตามท่านห้ามออกมานอกกลดเด็ดขาดพระองค์ได้ฟังคำที่พระอาจารย์พูดก็รีบตอบรับคำแล้วเดินเข้ากลดของตัวเองซึ่งอยู่ห่างจากกลดของพระอาจารย์ประมาณสักยี่สิบเมตรได้พอเข้ามานั่งในกลดแล้วพระองค์ก็เห็นพระอาจารย์เดินออกมาจากกลดของท่านถือด้ามกลดของท่านออกมาด้วยวงเล็บเปิดกลดจะมีแบบถอดด้ามได้ด้วยนะครับที่ปลายด้ามของกลดนั้นจะหมุนเกลียวออกได้เพื่อการที่จะพกพาได้สั้นลงด้ามกลดจะเป็นแบบนั้นวงเล็บปิดพระอาจารย์ถือด้ามกลดออกมาแล้วเดินมาทางพระองค์พร้อมกับยืนนิ่งๆพนมมือโดยมีด้ามกลดนั้นอยู่ระหว่างมือสักครู่เดียวเท่านั้นท่านก็ก้มลงแล้วใช้ด้ามกลดจะรดไปกับพื้นดินเรื่อยๆเป็นวงกลมรอบกลดของพระองค์พอท่านขีดเส้นจบแล้วก่อนที่จะเดินกลับไปที่กลดของท่านเองนั้นท่านก็ได้กำชับว่าอย่าลืมนะท่านคืนนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือว่าได้ยินเสียงอะไรก็ห้ามออกมานอกกลดเด็ดขาดพระองค์ได้ยินคำกำชับแบบนั้นก็ตอบรับคำอาจารย์แล้วท่านก็เดินกลับไปที่กลดของท่านเองพระองค์ได้นั่งสมาธิต่อไปอีกพักใหญ่ๆเวลานั้นจู่ๆก็มีลมพัดแรงมากลมนั้นพัดแรงขึ้นมาดื้อๆทั้งๆที่ตอนค่ำก็ไม่มีลมเลยลมพัดอยู่ได้พักใหญ่ๆแล้วพระองค์ก็ได้ยินเสียงเหมือนสุนัขกำลังขู่ ก็เลยค่อยๆลืมตาขึ้นออกจากสมาธิเพื่อหันไปดูช้าๆแต่พอหันไปดูเท่านั้นพระพงษ์ก็ต้องตกใจกลัวจนขนลุกซู่เพราะสิ่งที่เห็นเบื้องหน้านั้นเป็นหมาดำตัวใหญ่มากๆหมาดำตัวนี้ก็ขนาดได้ตัวประมาณควายกำลังยืนขู่อยู่ดวงตานั้นเป็นสีแดงก่ำและหมาดำตัวนี้กำลังทำท่าพยายามจะเข้ามาในกลดของพระพงษ์แต่พอมันเดินมาถึงตรงรอยที่พระอาจารย์ขีดไว้ก็ต้องถอยห่างออกไปด้วยความกลัวมันจึงได้แต่ส่งเสียงขู่ต่อไปแบบเดิมพลางเดินวนเวียนรอบกลดเหมือนกับพยายามที่จะหาทางเข้ามาให้ได้หมาดำใหญ่ยักษ์ตัวนั้นเดินเวียนรอบกลดประมาณสามรอบสิ่งที่พระองค์เห็นก็คือพระอาจารย์ได้เดินมาที่กลดของพระองค์แล้วใช้ด้ามกลดตีไปที่หมาดำตัวนั้นหนึ่งทีจนมันส่งเสียงร้องโหยหวนแต่สิ่งที่ทำให้พระองค์นั้นแปลกใจมากก็คือเสียงร้องโหยหวนจากหมาดำกลับกลายเป็นเสียงผู้หญิงแล้วจู่ๆพระองค์ก็ต้องอึ้งตกใจกลัวแบบสุดๆเนื่องจากหมาดำตัวนั้นหลังจากโดนตีแล้วได้หมอบนอนลงแล้วกลายร่างเป็นผู้หญิงคนที่เมื่อเช้าได้นำกับข้าวมาถวายที่แต่งตัวไม่เหมือนชาวบ้านคนอื่นนั่นเองแล้วพระอาจารย์ท่านก็พูดขึ้นว่าต่างคนก็ต่างอยู่อาตมามาธุดงค์กันสองรูปเพื่อปฏิบัติธรรมไม่ได้มาทำร้ายใครขอให้โยมจงกลับไปเถิดแล้วจงอย่าได้มากวนอาตมาอีกเลยสิ้นคำของพระอาจารย์หมาดำตัวใหญ่ที่ขณะนี้กลายร่างเป็นผู้หญิงและกำลังร้องอย่างโหยหวนอยู่นั้นก็ค่อยๆอันตรธานหายไปต่อหน้าต่อตาของพระองค์ที่ได้แต่อึ้งกับสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นตรงหน้าจากนั้นพระอาจารย์ก็บอกว่าท่านจงอยู่แต่ในกลดห้ามออกมาเด็ดขาดจนกว่าฟ้าจะสว่างพระองค์ก็ตอบรับด้วยความมากลัวจากนั้นก็นั่งสมาธิจนสว่างพอรุ่งเช้าพระอาจารย์ก็เดินมาแล้วบอกกับพระองค์ว่าท่านรีบออกมาพร้อมเก็บสัมภาระพร้อมออกเดินทางธุดงค์ต่อจะดีกว่าเนื่องจากเมื่อคืนน้องสาวมาอาตมาก็สั่งสอนไปแล้วคืนนี้พี่สาวคงน่าจะมาหาเราเพื่อแก้แค้นให้น้องสาวแน่นอนพระอาจารย์พูดต่อไปว่าไม่อยากทำร้ายใครเพราะว่าปอบพวกนี้เป็นปอบที่มีวิชาอาคมแก่กล้าเล่นอาคมจนมีลิ้นเป็นสีดำของเข้าตัวเองเพราะผิดครูและจะเลี้ยงหมาดำเอาไว้ออกล่าเหยื่อเวลาหากินเมื่อใดหมาดำที่เลี้ยงไว้อิ่มคนเลี้ยงก็จะอิ่มไปด้วยเมื่อไรที่หมาดำเจ็บโดนคนที่มีวิชาอาคมทำร้ายเจ้าของคนเลี้ยงก็จะเจ็บไปด้วยพระองค์ได้ยินเรื่องราวแบบนั้นก็ถึงกับอึ้งไม่นึกว่าในยุคสมัยนี้จะยังมีเรื่องพวกนี้อยู่อีกแต่ว่าก็ต้องเชื่อเพราะเมื่อคืนได้เห็นมากับตาของตัวเองและได้ยินเสียงโหยหวนด้วยหูของตัวเองเช่นกันเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้